All New D-Max 1.9 Bluepower นะครับ ติดตั้งเกจ Defi 248S นะครับ มาดูงานติดตั้งในห้องเครื่อง
มันมี
นี่นะครับ
ลูกค้าอยู่คน
โล่งๆเนียนๆแบบนี้เลย อะแดปเตอร์น้ำพร้อมด้วยเข็มขัดอย่างดีนะครับ เข้าหัวอย่างเป็นระเบียบ โล่งๆแบบนี้เลยนะครับ คันนี้ลูกค้านี่นะครับ เจาะวัดบูทมา เรียบร้อยครับ รั่ว รอการแก้ไขอยู่นะครับ เจาะมาแล้วนะครับ เราไม่ได้เจาะให้นะครับ รั่วแน่นอน มาดูภายในกัน
ปั๊ม
248S ใน All New D-Max 1.9 Bluepower นะครับ รอบขึ้นนิ่ง ๆ เลย นี่ รอบขึ้นนิ่ง ๆ เนียน ๆ เลยครับ รีโมท 3 ปุ่มแบบเดียวกับของแท้นะครับ สายลิงก์ยาวเท่าแท้ ขนาดดำด้านเหมือนแท้นะครับ มองยังไงก็เหมือนแท้แน่นอนนะครับ เหมือนกว่านี้ก็แท้ละ อ่ะ เอาง่ายๆเลย นอกสถานที่นะครับ โรบินสันศรีสมาน คันนี้จัดให้ถึงที่เลย ขอบคุณมากครับ